อนาคต ที่เกิดขึ้นมันไม่เหมือนอดีตเนาะ อดีตมันยังเขียนว่าผ่านมาแล้วแก้ไม่ได้ อายุสิบหกกับอายุ หกสิบก็ไม่เท่ากัน ใช่ไหม หน้าตาไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน ความรู้สึกไม่เหมือนกัน อารมณ์ความรับรู้ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เป็นอดีตเราเข้าใจแล้วว่ามันแก้อะไรไม่ได้ มันผ่านมาแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านเลย ย้อนกลับไปทำอะไรกับมันไม่ได้เลย แม้แต่ในณวินาทีเมื่อกี้ เราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับ สังเกตไหม จะย้อนกลับไปนั่งสมาธิเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมตอนนี้ ไม่ได้แล้ว ถูกไหมครับ ผ่านแล้วผ่านเลยนะ แต่ทีนี้ในอนาคตเราจะคิดยังไงล่ะ เนนก็นั่งคิดหัวแตกเลย ทำไงดี อนาคตคิดไปมันก็ยังมีเรื่องไปต่อนะ เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้น มันยังไม่เกิดขึ้น พรุ่งนี้ฉันจะดีกว่าวันนี้ มันก็อาจจะดีก็ได้ ไม่มีใครบอกได้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ท่านเตือนใจท่านเสมอก็คือ ท่านให้นึกถึงความตาย ท่านมองย้อนกลับไปเห็นว่า คนที่ถูกคลื่นน่ะ ที่ท่านก็เห็นว่าเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเนี่ย ไม่มีใครรอดสักคน แม้จะได้ดีขนาดไหน ร่ำรวยขนาดไหน มียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหน คลื่นมาทีเดียวตายหมด สลดเหลือแต่ศพเน่าๆ กองอยู่บนพื้นดินแค่นี้ แล้วท่านก็ถามตัวเองว่าคิดไปอ่ะ เพื่ออะไร มันจะไปหยุดอยู่ที่มรณานุสติ ฟังดีๆนะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าอนาคตเราใช้มรณานุสติช่วย จิตมันจะหยุดทันที จะวิ่งไปเพื่ออะไร มันจะมีอะไรดีกว่าวันนี้เหรอ ในเมื่อสุดท้ายมันเป็นแบบเนี้ย ต่อหน้าต่อตาเรามันก็เป็นแบบเนี้ย สุดท้ายไม่มีอะไรเหลือน่ะ มันจะหยุดทันทีในอนาคต ท่านจึงใช้กรรมฐานกองเนี้ย แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้เรียกมรณาหรอก ท่านอาจจะเรียกอะไรก็ไม่รู้ แต่ท่านคิดแบบนี้ของท่านน่ะ แต่ในปัจจุบันเราเอามาประมาณว่านี่คือมรณานุสติกรรมฐาน พอท่านทรงอย่างนี้ปุ๊บ จิตมาอยู่ในปัจจุบันแล้วใช่ไหม ทรงไม่ได้อีก ทำไงดี มันไม่ว่างจากปัจจุบันเนี่ย เพราะปัจจุบันมันก็คิดอยู่ใช่ไหม พออดีตผ่านไปคิดได้แล้ววิ่งกลับมาปัจจุบัน ปัจจุบันวิ่งคิดออกไปในอนาคต อ่ะพอดักอนาคตได้เหลือปัจจุบันเองยังนั่งคิดอยู่ตอนเนี้ย ทำไงดี เริ่มยากละ เนนก็คิดหัวแตก ฉันต้องมีเครื่องอยู่ อืม เครื่องอยู่ในปัจจุบันขณะให้เป็นอารมณ์เดียว ตอนนั้นท่านก็ใช้ลมหายใจของท่านนี่แหละเดิน เดินลง เหมือนเราเดินเมื่อกี้ อยู่ไหม อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง เพราะอะไร เพราะเราเพิ่งเริ่มฝึกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้พูดถึงว่าท่านฝึกมาดีแล้ว ดังนั้นอ่ะทุกคนลองพิจารณาตามนะ พอท่านนั่งกรรมฐานไปเนี่ย ท่านฝึกอย่างเงี้ยเป็นสิบปียี่สิบปีนะ ไม่ใช่ฝึกแค่วันสองวัน แล้วก็ถามอาจารย์ อาจารย์ไม่ตอบนะ อาจารย์ก็เข้าสมาธิของอาจารย์ไป เณรก็ไปปฏิบัติของเณรไป พอปฏิบัติไปปั๊บ พอคิดวิ่งไปในอดีตปุ๊บ ท่านก็ดึงกลับ เพราะมองเห็นความเป็นจริงว่ามันแก้อะไรไม่ได้ ผ่านแล้วผ่านเลย วิ่งไปอนาคตท่านก็มองเห็นว่ามันไม่มีอะไรเหลือ วิ่งเข้ามาดึงกลับมาปัจจุบันแล้วท่านก็เดินลง เป็นอารมณ์เดียว ท่านเก่งไหม เก่งเนาะ ถ้าเป็นเราอะ ตายตั้งแต่อดีตละ วิ่งปุ๊บฉันลงไปแล้วหนู มันตบฉัน ฉัน อืม แบบตอนนี้มันยังโกรธอยู่เลยอะ เป็นไหม เนาะ มันก็เป็นเนาะ มันด่าเราอะวันนั้นน่ะ ทุกคนลองนึกดูดิล่ะ มีคนด่าเราวันนั้นน่ะ เป็นไง อารมณ์เหมือนเดิม วิ่งย้อนกลับป้าบทันที ถูกไหม เออ แต่เราไม่ยอมรับว่ามันจบไปแล้วไง เห็นไหมว่าจิตมันน่ากลัวไหม น่ากลัว ถ้าเราไม่ดึงจิตกลับได้ ไม่มีความตั้งมั่นดึงได้ว่า อันนี้มันจริง อันนี้ไม่จริง อันนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น อันนี้เกิดขึ้นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ ชีวิตเป็นไง วุ่นวาย เพราะว่าอะไร มันไม่เคยอยู่กับตัวเองเลย แม้แต่วินาทีเดียว มันวิ่งไปในอดีตบ้าง วิ่งไปในอนาคตบ้าง วิ่งไปในปัจจุบันบ้าง วิ่งไปวิ่งมาก็มีแต่ความชอบใจไม่ชอบใจสองอารมณ์นี้ ดังนั้นสิ่งที่ท่านบอกว่าให้ละความละเอียดภายในก็คือการละอารมณ์ทั้งสอง คือนิฏฐารมณ์กับอนิฏฐารมณ์ คือความพอใจและความไม่พอใจ